สวัสดีครับ มาพบกันอีกครั้งนะครับ กับ Mazda JT 101 ของเรา วันนี้ผมมี CX5 มานำเสนอให้กับทุกท่าน เป็นยังไงไปชมกันครับ
กับการกลับมาอีกครั้งของ Mazda CX-5 ในปี 2021 นี้ ก็ยังคงการออกแบบโดย Kodo Design ภายใต้คอนเซปต์ Less is More ไฟหน้าแบบ Signature Lamp และไฟท้าย LED Signature Wing 2 ออกแบบให้เล็กลงและรีดปีกออกด้านข้าง เพื่อเพิ่มความสวยงาม และความลงตัวเมื่อขับขี่บนท้องถนน ในส่วนของเครื่องยนต์ มีให้เลือกถึง 3 แบบ ไม่ว่าจะเป็น Sky Active Technology G เครื่อง 2,000 cc Sky Active Technology Diesel ในรุ่น 2.2 และตัวท็อปสุดในรุ่น Sky Active Technology G 2.5 Turbo พร้อมกับระบบ Sky Active Drive ซึ่งเป็นชุดเกียร์ที่มีความลงตัวและการตอบสนองในทุกช่วงเกียร์ โครงสร้าง Sky Active Body และ Sky Active Chassis ช่วยเพิ่มความแข็งแกร่ง และช่วยทำให้รถยึดเกาะถนน เพิ่มความขับขี่อย่างมั่นใจ ด้วยระบบ GVC Plus เสริมความสามารถในการเข้าโค้งที่ปลอดภัยมากยิ่งขึ้น และเหนือชั้นกว่าด้วยระบบ iActive Sense ซึ่งเป็นระบบเสริมความปลอดภัยแบบอัจฉริยะจากอุบัติเหตุรอบคัน ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการช่วยเบรกด้านหน้าป้องกันรถออกนอกเลนหรือการถอยต่างๆ ก็จะมีส่วนในเรื่องของการเสริมความปลอดภัยมาให้ทั้งนั้น และจะไม่พลาดการติดต่อจากโลกออนไลน์ด้วยระบบ Apple CarPlay Android Auto และยังเพิ่มความสนุกในการขับขี่ของทุกๆวันของคุณให้เป็นวันที่สนุกสนาน
หลังจากที่ได้ชม VTR กันไปแล้ว พร้อมกับจุดเด่นของตัว CX-5 แล้วก็ที่สำคัญนะครับ CX-5 2021 นี้ จะถูกเปิดตัวในวันที่ 12 ตุลาคมนี้ ในช่วงระหว่างวันที่ 9 ถึง 17 ตุลาคมนี้เรายังมีงานอีเวนต์ดีๆของ Mazda JT ของเรา นั่นก็คืองาน Triple Bonus ซึ่งในงานท่านจะได้ดอกเบี้ย 0% ขับฟรี 3 เดือน หรือของพรีเมียม ติดตามชมรายการไลฟ์สดของเราได้นะครับ แล้วพบกันในงานนะครับ